สวัสดีทุกท่านครับ บูวิริศนะครับ วันนี้ก็เดินทางไปเช่าพระนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ไม่รู้จะได้เช่าหรือเปล่านะ คือมีคุณป้าเนี่ยเขาติดต่อผมมา2วันแล้วนะครับ ก็เขาบอกว่าเขาจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ซึ่งโทรนัดหมายพูดคุยกันแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยวจะได้เจอกันนะครับ ก็ต้องเล่าที่มาก่อนว่าคุณป้าเนี่ย แกโทรมาหาผมนะครับ แล้วก็บอกว่ามีพระอยู่ประมาณสัก 2-3 องค์นะครับ แล้วก็เป็นพระที่เรียกว่า รุ่นแรกของหลวงปู่หมุนนะครับ ก็อธิบายลักษณะพิมพ์ทรงอะไรต่างๆ ให้ผมเข้าใจนะฮะ ทีเนี้ยผมเองก็พยายามบอกแกว่าเบื้องต้นเนี่ย ช่วยส่งไลน์มาให้หน่อยได้ไหมฮะ ผมจะได้ดูก่อนเบื้องต้นว่าเป็นพระแท้หรือไม่แท้นะครับ แล้วก็สภาพเนี่ยจะได้ตรงตามที่ป้าแกตั้งใจไว้ว่าอยากจะได้หรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าเขาเนี่ย add ไลน์ก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นเลยนะฮะ ผมเองก็บอกว่า ผมเนี่ยมีลิงก์ไลน์อยู่แล้วนะฮะ มีลิงก์ไลน์อยู่ตรงด้านล่างของทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมถึง ID ไลน์ทุกอย่างเบอร์โทร แกก็บอกว่าแกโทรศัพท์เป็นอย่างเดียว ก็ปรากฏว่าโอเคไม่เป็นไร ผมเองก็ด้วยความที่เรียกว่าไม่ได้ไกลมากจนเกินไปนะครับ บ้านผมกับสถานที่ที่เรานัดกันเนี่ยก็ประมาณสัก10 กว่าโล ก็เรียกว่าเดินทางไปได้ เรียกว่าลุ้นหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าพระที่แกมีเนี่ย เป็นของแท้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เนื่องจากหลาย ๆ ครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ได้ดูรูปก่อนเนี่ยบอกเลยว่าเสี่ยงมากนะครับ ผมให้ไว้สัก 10% แล้วกันเป็นพระแท้นะครับ ส่วนอีก 90% เนี่ยมองเป็นว่าไม่น่าจะแท้ แต่ว่ากันเหนียวไว้นะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ย ก็เคยมีเหตุการณ์ที่แบบเราไม่ไปดูนะครับ หรือว่า ทิ้งไปเนี่ยแล้วมันติดใจคาใจนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะ เดินทางไปดูนะครับ ว่าพระที่คุณป้าแกมีเนี่ยที่แกบอกผมมาเนี่ย เป็นพระแท้หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ระหว่างเดินทางอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับว่า ไปถึงแล้วเนี่ย ก็ขอให้เป็นพระแท้แล้วก็เป็นพระที่เรียกว่า เช่าหาเล่นหากันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะได้พระแท้หรือว่าไปฟรี
อีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะถึงนะครับ ก็อยู่ในช่วงระหว่างเดินทางนะครับ ช่วงนี้ก็เดินทางง่ายนะครับ พอที่จะสะดวกหน่อยนะครับรถยังไม่ค่อยติดไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ
ไม่แท้นะครับ ก็ปรากฏว่าเราจะต้องเดินทางกลับ แต่ว่าไม่เป็นไรก็ใกล้ๆตรงเนี้ย มีร้านอาหารผมก็เตรียมแผน2ไว้แล้วว่าถ้าแท้ก็ซื้อถ้าไม่แท้ก็กลับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่า เดี๋ยวอาจจะลงก็ได้นะครับโอเคขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมใครมีพระเครื่องส่งมาได้เลยนะครับใกล้ๆผมวิ่งไปให้ดูให้ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ